สวัสดีค่ะ
นะคะ
ตอนนี้อยู่กับช่องสามไข่สุดซ่า
วันนี้ สามสวยสุดจ้านะคะเรา
วันนี้เราจะมาทำไอติมจากนมกล่องนะคะ
ทำไอติม
จะเป็นนมเปรี้ยวนมโอวัลตินนมหวานอะไรก็ได้นะคะ
อืม
แล้วเลือกเป็นนมเปรี้ยวแล้วก็โอวัลตินนะคะ
ใช่
ขั้นตอนแรกเราจะตัดตรงนี้นะคะ เอออุปกรณ์มีนม
ใช่
มีไม้ มีถุงนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ
ใช่
เราเวนจะตัดให้นะไข่ปลา ตัดให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ
ใช่
ตัดไม่ได้ นี่นะคะ
เหมือนแม่ตัดเลย
แล้วเราก็จะเอาถุงครอบนะคะ
ใช่ <laughs> แบบนั้นเลยเหรอ
ค่ะ จะตัดตรงนี้
ใช่รู้เนาะ โอ้
เอาไม้
เชียบ
อ่า เสียบเข้าไป ตะเกียบ เหยียบไม่ได้ นี่นะคะ
นี่ไอติมของเรา
เดี๋ยวเราทำอันต่อไปเลยนะ
แล้วเราก็ กันไกรมันควรจะเข้าไม่ใช่เหรอวะ กันไกรจะควรไม่เข้า ไหล มันหลุดหลอด จัดก่อนจัดก่อนแล้วค่อยยกไป
นะคะเราจะเอาไปแช่
ไป
ตู้เย็นนะคะจะเอาไปแช่ช่องฟรีซให้มันแข็งเป็นไอติมนะคะ
ดูเย็น ค่ะ
เดี๋ยวยกไปทั้งถาดสิคะ ไปเลยค่ะ
อืม
เหลืออีกสองอัน ไข่ปลาน้ำซี่มีกี่กล่องคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะไรคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
มาดูกันนะคะ
ว่ามีแปดกล่องมันจะหายไปหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็น ไอติมยังไงนะคะ
เราก็ทำไอติมของเราเสร็จแล้
นี่นะ
เอาออกไปดูไป เอาอันไหนใครจะเอาอันไหน
ก็เบาไหน เอาอันนี้
เอาคนละหนึ่ง
เอาอันนี้
มันหลุดนะคะทุกคน
ไข่ปลาถือได้แล้วไม่ใช่เหรอลูก ไปเอาออกไป
เอาลืมเหลือแล้วนะคะทุกคน
เรากิน อร่อยค่ะทุกคน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
นะคะ
อืม อร่อย
อย่าลืมมาทำกันนะคะ
ทำกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อน